ยินดีต้อนรับกลับสู่ Motor Trends ช่องของคุณสำหรับทุกเรื่องเกี่ยวกับเครื่องจักรกลทางทหาร เทคโนโลยีล้ำยุคและเครื่องยนต์ทรงพลังจากทั่วโลก ถ้าสิ่งนั้นเคลื่อนที่ได้ส่งเสียงคำรามหรือฝ่าฟันภูมิประเทศสุดโหดได้ คุณจะได้เห็นมันที่นี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปล่าสุดของเราว่าด้วยสัตว์รบเกราะสุดโหดอย่าง T-84 Oplot-T รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี่ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดา Oplot-T เป็นสัญลักษณ์ของวิศวกรรมยานเกราะจากยูเครนมาอย่างยาวนาน และในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก มันได้ถูกพัฒนาไปอีกขั้นในยุคที่สงครามสมัยใหม่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว T-84 Oplot-T พิสูจน์ให้เห็นว่ายูเครนไม่ได้แค่ตามทัน แต่กำลังก้าวนำ เรามาเริ่มจากจุดกำเนิดของมัน T-84 Oplot-T พัฒนามาจากรถถัง T-80 ยุคโซเวียตแต่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้มันได้เปลี่ยนโฉมไปอย่างสิ้นเชิง รุ่นใหม่นี้พัฒนาโดยอิงจากประสบการณ์จริงจากสงคราม โดยเฉพาะในยูเครนและมีการยกระดับครั้งใหญ่ทั้งในด้านอาวุธ ความคล่องตัวและการป้องกัน หัวใจหลักของมันคือเครื่องยนต์ดีเซล หก ที ดี สาม กำลัง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าเครื่องยนต์นี้ถูกออกแบบมาให้เล็ก กำลังสูงและทำงานได้ดีในอุณหภูมิสูงให้ความได้เปรียบทั้งในสนามรบยุโรปตะวันออกและภูมิประเทศร้อนแล้ง ความเร็วสูงสุดประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและมีความสามารถสูงในการลุยพื้นที่ขรุขระ นี่ไม่ใช่แค่รถถังหนักแต่มันเร็วคล่องตัวและโคตรถึก ในเรื่องของเกราะ T-84 รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับเกราะคอมโพสิตผสมกับเกราะปฏิกิริยาแบบระเบิด หรือ ERA ซึ่งไม่ใช่แค่ KONTAKT ห้า หรือ โนส แบบเดิมอีกต่อไปแต่เป็นระบบ ERA แบบแยกส่วนรุ่นใหม่ที่สามารถรับมือกับหัวรบเจาะเกราะสองชั้นและการโจมตีจากด้านบนได้ นั่นหมายความว่ามันสามารถรับมือกับขีปนาวุธต่อต้านรถถังยุคใหม่และยังคงต่อสู้ต่อได้ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันอัจฉริยะ ทั้งเครื่องเตือนเลเซอร์ระบบป้องกันเชิงรุกอย่าง Zaslon และตัวปล่อยควันพรางความร้อนที่ช่วยให้รถถังหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากระบบนำวิถีของศัตรูได้ การป้องกันหลายชั้นนี้ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถถังที่เอาตัวรอดได้ดีที่สุดในสมรภูมิยุคนี้ ด้านอาวุธหลัก Oplot-T ติดตั้งปืนใหญ่เรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะกระสุนแรงระเบิดและขีปนาวุธต่อต้านรถถังผ่านลำกล้อง ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติสามารถบรรจุได้ ยี่สิบแปด นัดพร้อมอัตราการยิงที่ทัดเทียมหรือดีกว่ารถถังของนาโต ส่วนอาวุธเสริมมีปืนกล เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนักควบคุมระยะไกล สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่ยอดเยี่ยมทั้งสำหรับศัตรูภาคพื้นและโดรนบินต่ำ จุดเด่นอีกอย่างในรุ่น สองพันยี่สิบหก คือระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลใหม่ล่าสุด มีกล้องจับภาพความร้อนสำหรับพลยิงและผู้บังคับการ ระบบติดตามเป้าหมายออปติกแบบนิ่ง และสามารถเชื่อมต่อข้อมูลจากโดรนและระบบควบคุมสนามรบ ทำให้ลูกเรือสามารถตัดสินใจได้รวดเร็วและแม่นยำ ภายในรถถังยังได้รับการออกแบบใหม่ให้สะดวกสบายขึ้น มีระบบควบคุมอุณหภูมิลดเสียงรบกวนภายในเพื่อให้สามารถปฏิบัติการได้ยาวนานโดยไม่เหนื่อยล้า แล้ว Oplot-T รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้เปลี่ยนเกมได้จริงไหม ในโลกที่เต็มไปด้วยรถถังจากตะวันตกอย่างอาแบรม ลีโอพาร์ดสองหรือ เค สอง Black Panther จากเกาหลีใต้ Oplot-T แสดงให้เห็นว่ายูเครนยังคงยืนหยัด แข่งขันได้และมองไปข้างหน้าแม้จะไม่ได้มีงบประมาณมหาศาลแต่ก็ส่งมอบการออกแบบที่ฉลาดแรงอย่างรุนแรงและพิสูจน์ตัวเองมาแล้วในสนามรบจริง จบกันไปกับวันนี้จาก Motor Trends ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์ T-84 Oplot-T อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ไว้ด้านล่างว่าอยากให้เราพูดถึงรถถังรุ่นไหนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับเครื่องจักรสุดโหดที่จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์สนามรบ อย่าลืมให้เครื่องยนต์คำรามไปพร้อมกับเรา